วันนี้ได้พระที่ชื่นชอบมา องค์หนึ่งนะครับ เป็นเนื้อชิน <coughs> เนื้อชินเงิน ชินเงินแบบโซนตะกั่วแก่ตะกั่วแบบโซนวัดปืนนะครับ โซนวัดปืนเซียนรุ่นเก่าเขาก็เล่นเป็นพระนาคปกเศียรปลดกรุวัดปืนกัน นี่ มีเทคนิคการดูให้เขาแท้แล้วก็จบแค่นั้นเองนะไม่ต้องคิดอะไรบ้าง จะขึ้นวัดพระศรีหรือขึ้นวัดปืนก็แท้ครับลพบุรีเหมือนกันแต่โซนเนื้อแก่ตะกั่วอย่างเงี้ยมันต้องเป็นโซนของวัดปืนที่เขาเล่นหากัน ถ้าใช้มันจะดำปึ๊ดเลยนะครับพวกนี้ ถ้าใช้นี่จะดำปึ๊ดเลย เห็นไหมปกปกเด้งเด้งเลยปกเด้งเด้ง ปกเด้งเด้งอันนี้คือไขมันคุมเนาะเป็นชินเงินนะครับนี่จุดจ่ายตังระเบิดออกมาทางข้างนี่ นี่ระเบิดปิปิดันตัวออกมาจากผิวอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาเรียกระเบิดเขาเรียกว่าจุดจ่ายตัง จุดจ่ายตังพระเขาหนีไขไม่ออกแต่ถ้าเราใช้ ใช้ไปเยอะผิวเปิดเจ้าก็เกิดเกล็ดกระดี ดูด้านหลังเป็นหลังลายผ้าแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราดูจุดจ่ายตังได้คือตรง ตรงมันจะมีรอยย่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขอบเนี่ยเป็นรอยย่นคือมันการเซตตัวของของเนื้อโลหะนะ เนื้อโลหะอายุร่วมพันปีหลายร้อยปีอ่ะเออเจ็ด เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยปีขึ้นไปนะครับพวกเนี้ย อืมถ้าเป็นวัดปืนอาจจะสี่ห้าร้อยปีหกร้อยปีก็ก็แล้วแต่แต่เก่าอ่ะถือว่าเก่า ถือว่าเก่าเรามาดู เรามาดูมาดูกัน ปึ๊บอ่ะมาดูกันว่าเขาจะตรงกับพิมพ์ไหนเขามีหลายพิมพ์นะครับมีขึ้นทั้งกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุและ ขึ้นทั้งกุไอของ ขึ้นทั้งกุของของวัดปืนนะ นี่อย่างเงี้ยเขาเล่นเป็นวัดปืนกันเล่นเป็นวัดปืนกันนี่เล่นเป็นวัดปืนกัน องค์นี้จะเสียนไอ วงแขนจะกลมๆหน่อยเราก็จะมามาเสิร์ชหาองค์ที่มันพิมพ์มันตรงกัน พิมพ์มันตรงกัน ไล่ดูค่อยๆไล่ดูไปเรื่อยครับไล่ดูไปเรื่อยแต่เรื่องเก๊แท้เราดูดูแท้แล้วคราวนี้เราก็มาดูไล่พิมพ์ ไล่พิมพ์ว่ามันจะเข้ากับพิมพ์ไหน พระนาคปก เศียรปลาหลดกรุวัดปืนเอาแสดงว่าเลยมาแล้ว เลยมาแล้วเลยมาแล้ว เอาพิมพ์ให้มันตรงพิมพ์ให้มันตรงกันเดะ นี่เปล่านี่หรือเปล่าแขนกลมๆนี่นี่แขนกลมๆเหมือนกันเลี่ยมทอเนี่ยเลี่ยมทอเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมแล้วเราจะเข้าไปดูด้านในเนาะ เข้าไปดูด้านในปุ๊บอ่ะมันเป็นปีบใหญ่ครับ วงแขนท่านจะเป็นทรงกลมดูหน้าอกดูช่วงเว้านี่มีมิติครับมีมิติแล้วก็หนึ่งชั้นสองชั้นชั้นที่สามก็จะเป็นนูนๆหนาๆหน่อย นูนๆหนาๆหน่อยเนาะเราก็มาชมของเรา มาชมของเราเขาก็จะมีมิติวงแขนก็จะเป็นวงกลม วงแขนก็จะเป็นวงกลมนี่อ๋อ นี่วงแขนก็จะเป็นวงกลมตรงข้างล่างก็จะหนาๆหน่อยหนาๆหน่อยอันนี้พิมพ์เดียวกัน พิมพ์เดียวกันครับ พิมพ์เดียวกันกับองค์นี้เรามาหาอีกหาหลายๆข้อมูล หาหลายๆข้อมูลอันนี้ของแดงมณีแจ๊สแจ๊สมณีแดง พระนาคปกเศียรปลด กุวัดปืนอันนี้คือคือเซียนเซียนของลพบุรีนะแต่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว เซียนลพบุรีโดยตรงเลยคือสายตรงเขาเลย สายตรงถ้าสายตรงเล่นเป็นวัดปืนแล้วจะเป็นที่อื่นไม่ได้หรอกเพราะว่านี่คือสายตรงเขาอยู่เมืองลพบุรีแดงมณีแก๊สหรือแจ็คมณีแดง <laughs> หาพิมพ์ตรงกันเดะเลยมาชมองค์อื่นนะเผื่อมีองค์อื่นให้เราได้รับชม คือหาพิมพ์มาพิมพ์เขามีเยอะพิมพ์เขามีหลายพิมพ์ มีหลายพิมพ์ก็เสิร์ชดูให้ดูหลายๆองค์เอ้ยเหมือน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 นี่ผมผมสังเกตดูแขนแขนแขนเขาจะกลมๆนะ แขนเขาจะกลมๆนี่ วงแขนเขาจะกลมๆ โอ้ยนี่ล้มนี่ล้ม แขนเขาจะกลมๆดับดับดับนี่ก่อนดับนี่ก่อนนี่ วงแขนเขาจะกลมๆเหมือนกันมาดูด้านใน มาดูด้านในครับปึ๊บ พระนาคปกกุวัดปืนพิมพ์เล็กเขาเล่นนี่ก็เล่นเป็นกุวัดปืนเออที่ไหนเขาก็เล่นเป็นกุวัดปืนก็ต้องเป็นวัดปืนนะอันนี้สภาพนี้เหมือนเหมือนสภาพของผมเลย เห็นไหม เป็นหน้าอกกลมๆแขนกลมๆมีฐานมีฐานแล้วก็ฐานตรงนี้เล็กๆหนาๆ ตรงเศียรก็เป็นจุดกลมๆกลมๆอันนี้สภาพเดียวกับของผม องค์นี้สภาพเดียวกัน ปึ๊บ เล่นกันไม่ถูกนะหลายตังค์ นี่เขาประมูลกันจบไปหมื่นหมื่นกว่าบาทบางทีเขาซื้อขายกันสามหมื่นสี่หมื่นเลยนะ ผมเคยได้มาทั้งหมดนี่มาทั้งหมดนี่หลาย หลายองค์ละหลายองค์ละประมาณ สามสี่องค์อะเพราะกุวัดปืนกุวัดมหาธาตุนี่แหละ สามสี่องค์ละดูง่ายครับดูแล้วจบเลยดูหลังลายผ้ามันจะย่นแบบธรรมชาติย่นแบบหดๆมันจะรัดตัวลึงตัว เราจะให้ดูพระพระของกุลพบุรี กุลพบุรีที่ที่ที่ผมดูว่าแท้เห็นไหมเนื้อเขาจะเป็นโซนแบบเกล็ดตะกั่วตะกั่วอะไรพวกเนี้ย มันจะไม่ใช่โซนดิบุกนะเนื้อเขาจะโซนตะกั่วตะกั่วนี่ อย่างเงี้ยโซนแบบตะกั่วตะกั่วหน่อย พวกนี้ใช้ไปมันก็จะหนึบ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  <laughs> พอสึกแล้วมันจะขึ้นเป็นเกล็ดเกล็ดกระดี่เขาเรียกว่า ไอ้สนิมตีนกาตีนกาก็หมายถึงสีดำเนาะ ผิวเกล็ดกระดี่อันนี้ไขขึ้นคุมหมดเลยเนี่ยแต่มีจุดจ่ายตังค์ไม่ต้องไป นอนภาวะพะวงว่าพระเก๋ไหมแท้ไหมไอ้พระที่มีใบเซอร์ใบเซอร์อะไรบางทีถ้ามันดูไม่แท้ก็คือไม่แท้นะแต่อย่างนี้มันจบทุกสายตาอยู่แล้ว จบทุกสายตาอย่างเงี้ยเราเราก็แขวนได้แบบสบายใจ แหมพระนาคปกเศียรปลาหลดกรุวัดปืน โอ้ยจุดใจตังครบแล้วพระพระถือว่าอย่างนี้พระอายุร่วมพันปีอ่ะหลายหลายร้อยปีอย่างเงี้ยมันสวยขนาดนี้ผมถือว่าสวยแล้วนะ ผมถือว่าสวยแล้วแล้วพิมพ์เขาก็คงจะมีมาเท่านี้แหละ มีมาเท่านี้แหละครับแหมสวยจริงๆเนื้อหานี่เนาะ เนื้อหานี่พระพวกนี้หนีไขไม่ออกนะพระพวกนี้ พระเนื้อชินหนีไขไม่ออกครับ นี่ ซุ้มนครโกษาเนื้อนี่หนึบหนึบนี่อันนี้ไม่ได้ใช้เลยอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ใช้เขาระเบิดเองตามธรรมชาติ พวกนี้มันต้องมีพวกปีพวกระเบิดมันมีทั้งนั้นเนี่ยองค์เล็กองค์ใหญ่ต่อให้สวยสมบูรณ์ขนาดไหนมันก็มีนิดนิดหน่อยๆพอให้เรารู้ว่า ว่าแท้ดูง่ายอ่ะว่าแท้ดูง่าย นี่จบไหมจบไหมอ่ะ สวัสดีครับ